ข้อสอบสวนชีวะปี 68 ข้อ 3 ถามว่าเมื่อเลี้ยงหนอนแมลงวันนะครับในอาหาร 3 ชนิดได้แก่อะไรบ้าง 1 ก็คือกากถั่วเหลือง กากกาแฟ และกากมะพร้าวนะครับในระยะเวลา 14 วันแล้วชั่งน้ำหนักของหนอนที่เปลี่ยนแปลงไป และอาหารพบว่าหนอนที่เลี้ยงด้วยกากถั่วเหลืองมีน้ำหนักแห้งเฉลี่ยมากที่สุดนะครับอ่ะตรงนี้ก่อนเนาะ กากถั่วเหลืองนะครับหนอนชอบเนาะ หนอนชอบนะครับตามด้วยหนอนที่เลี้ยงด้วยกากมะพร้าวและกากกาแฟนะครับอันนี้คือเบอร์1กากมะพร้าวเบอร์2แล้วก็กาแฟนะครับจัดเป็นเบอร์3ในขณะเดียวกันเมื่อเปรียบเทียบน้ำหนักแห้งทั้ง3ชนิดพบว่า กากกาแฟมากกว่าน้ำหนักแห้งของกากมะพร้าวและมากกว่าน้ำหนักแห้งของถั่วเหลืองที่กล่าวมานะครับจัดอยู่ในขั้นตอนใดของการออกแบบเชิงวิศวกรรมเฮ้ยอันนี้เป็นข้อสอบแนวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่สวนชีวะมันเคยออกมาเนาะอันนี้เป็นการทดลอง ที่อยู่ในเนื้อหาม.4 เทอม1นะครับ เดิมทีในตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยออกข้อสอบแบบนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนอะไรนะครับการออกแบบหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับออกแบบเสร็จไปแล้ว การนำเสนอ การทำกิจกรรม แก้ไขปัญหาและผลของการแก้ไขปัญหาเขาไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเนาะ การรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องเขาทำการทดลองไปแล้วดังนั้นจะอยู่ในขั้นตอนการทดสอบประเมินผลและปรับปรุงนะครับ ตอบข้ององูนะในกรณีของตัวนี้นะครับ